สำหรับเรื่องราวนะคะก็คือนางสาวไตรสุรีค่ะ ไตรสรณกุลนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้อนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบกลางรายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหา และเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วงเงิน แปดพันสี่ร้อยห้าสิบแปดจุดสามแปด ล้านบาท ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอ ซึ่งจะจัดสรรแก่ ห้า หน่วยงานประกอบด้วย หนึ่ง สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า ล้านบาท สอง กรมการแพทย์ หกร้อยยี่สิบหกจุดห้าสาม ล้านบาท สาม กรมสุขภาพจิต ยี่สิบเจ็ดจุดแปดสี่ ล้านบาท สี่ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ สิบสามจุดห้าสาม ล้านบาท และ ห้า กรมอนามัย สิบสามจุดสามเจ็ด ล้านบาททั้งนี้นะคะ เพื่อใช้จ่ายเป็นค่าตอบแทนการเสี่ยงภัยของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน ค่าตอบแทนบุคลากรนอกเหนือภารกิจปกติ ก็คือสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นอกสถานพยาบาล รวมถึงค่ารักษาผู้ป่วยไร้สิทธิการรักษา และจัดซื้อยาแพ็กโลวิดค่ะ นางสาวไตรสุรีนะคะกล่าวว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากรด้านสาธารณสุข โดยการจัดสรรงบประมาณค่าตอบแทนเสี่ยงภัย และการปฏิบัติงานนอกเหนือภารกิจปกติโดยต่อเนื่อง รวมถึงมีนโยบายการจัดหายาเวชภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพในปริมาณที่เพียงพอมารักษาประชาชนค่ะ ทั้งนี้นะคะ ปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขมีการใช้ยารักษาโควิดอยู่หลายชนิด เช่น ฟ้าทะลายโจร ฟาวิพิราเวีย โมนูพิราเวีย แรมดิซิเวีย และล่าสุดอยู่ระหว่างการจัดหายาแพ็กโลวิด ซึ่งผลิตโดยบริษัทไฟเซอร์ ซึ่งหลังจากได้รับการอนุมัติจากครม.แล้ว จะมีการลงนามสัญญาเพื่อจัดซื้อตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
ก็แน่นอนครับว่าณตอนนี้เนี่ยทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเองเล็งเห็นถึงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวยาและวัคซีนนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งทางด้านของคุณหมอนะครับจากทางด้านของศิริราชเองก็ได้มีการออกมาเปิดเผยครับว่าในช่วงใกล้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลที่จะมีการเดินทางกลับบ้านแน่นอนครับว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสงกรานต์ก็ถูกงดในการจัดงานไป
ใช่ค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณหมอเองก็เกิดความกังวลครับว่าจะเป็นการแพร่ระบาดอีกระลอกหนึ่งหรือไม่เพราะว่าณตอนนี้นะครับมีตัวเลขของผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนหลายล้านคนเลยทีเดียว
อืม ค่ะ